ก่อนที่คุณจะหลับตาลงในคืนนี้ ลองมอบของขวัญชิ้นล้ำค่าให้กับหัวใจตัวเอง ของขวัญที่ไม่ต้องซื้อหา ไม่ต้องห่อด้วยกระดาษแพงๆ แต่คือความสงบที่คุณสร้างขึ้นได้จากข้างใน ใจที่สงบก่อนนอนคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ ช่องแสงธรรมส่องใจ เกิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่เล็กๆที่คอยส่งแสงแห่งปัญญาและความสงบไปยังใจผู้คน ทุกคลิปที่คุณได้ฟังคือการบรรยายธรรมะที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งที่จะค่อยๆเยียวยาความเหน็ดเหนื่อยของชีวิต และชี้ให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน เห็นความหมายของทุกลมหายใจ เพื่อให้เราก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่เบาและมั่นคงยิ่งขึ้น ใจที่สงบก่อนนอนคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้ตัวเอง เพราะทุกๆวันเราต่างเผชิญสิ่งมากมาย ทั้งความวุ่นวาย ความกดดัน ความคาดหวังและความผิดหวัง บางครั้งเราเหนื่อยจนลืมไปว่าหัวใจของเราก็ต้องการการพักผ่อนเช่นกัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนเราให้รู้จักการวาง การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการคืนพื้นที่ว่างให้ใจ เพื่อให้ความสงบเข้ามาแทนที่ความฟุ้งซ่าน การภาวนาเพียงไม่กี่นาที การแผ่เมตตาเพียงเล็กน้อย หรือการยอมให้อภัยตัวเองและผู้อื่นก่อนนอน ล้วนเป็นการชำระใจให้สะอาด เมื่อเราหลับไปด้วยใจที่สงบ เราจะตื่นขึ้นด้วยพลังใหม่ ด้วยความเบิกบาน และด้วยปัญญาที่พร้อมรับมือกับทุกสิ่ง ใจที่สงบจึงไม่ใช่เพียงของขวัญ แต่เป็นเสมือนการชาร์จพลังชีวิตที่ทำให้เราพบกับวันใหม่ที่มีความหมายยิ่งกว่าเดิม ใจที่สงบก่อนนอนคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ส่องแสงแวววาว เคยสังเกตไหมครับ ว่าก่อนที่เราจะเข้านอนแต่ละคืน ใจของเรามักเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย บางครั้งเต็มไปด้วยความสุข บางครั้งเต็มไปด้วยความทุกข์ และบ่อยครั้งก็วุ่นวายเกินกว่าจะพัก แต่หากเราเลือกที่จะหยุด เลือกที่จะวางทุกสิ่งไว้ชั่วขณะ ใจจะกลับคืนสู่ความสงบได้เอง ใจที่สงบก็เหมือนน้ำใสที่ไร้คลื่น เราจะมองเห็นก้นบึ้งได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับชีวิตที่เมื่อใจสงบ เราจะมองเห็นปัญหาชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจที่เคยวุ่นวายได้คลายลง ธรรมะสอนเราว่า ความสงบไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอก ไม่ได้เกิดจากบ้านที่เงียบ หรือห้องนอนที่มืดสนิท แต่เกิดจากใจที่เลือกจะปล่อยวาง เหมือนเราปิดไฟในบ้าน ทุกอย่างรอบตัวอาจยังคงอยู่ แต่เมื่อปิดไฟ ความมืดก็ทำให้เราหยุดมองสิ่งรบกวนสายตา ใจที่ปล่อยวางก็เช่นเดียวกัน มันหยุดรับความวุ่นวายเข้ามาเกินจำเป็น ก่อนนอนในแต่ละคืน หากเราลองแผ่เมตตาออกไป ให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ขอบคุณสิ่งที่ผ่านเข้ามา และให้อภัยตัวเอง ความหนักอึ้งที่เราแบกไว้ทั้งวันจะเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ ใจที่เคยขุ่นมัวจะค่อยๆใสขึ้น คล้ายกับบ่อน้ำที่ตะกอนตกลงไปก้นบึ้ง และเมื่อเราหลับด้วยใจที่สงบ นั่นไม่ใช่เพียงการพักผ่อนร่างกาย แต่คือการพักผ่อนของวิญญาณภายใน เป็นการให้โอกาสหัวใจได้พักจากความคิด ความกังวลและความคาดหวัง ตื่นเช้ามาเราจะพบว่าชีวิตเบาขึ้น ทุกอย่างที่เคยดูยาก จะมีคำตอบที่ชัดขึ้นในใจ เพราะฉะนั้น อย่าลืมเลยนะครับ ของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเองก่อนนอน ไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องใหม่ ไม่ใช่บ้านที่ใหญ่โต แต่คือใจที่สงบที่เราเลือกสร้างขึ้นเอง ไม่มีใครมอบให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง เมื่อเราปล่อยใจให้สงบก่อนนอน ก็เหมือนเราวางของหนักที่ถือมาตลอดวันลงข้างทาง ร่างกายจะได้พัก ใจก็ได้ผ่อนคลาย ความทุกข์ความกังวลความคับแค้นใจ ล้วนเป็นเพียงแขกชั่วคราวที่เข้ามาเยี่ยมเยียน ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อเรารู้จักวาง รู้จักไม่ยึด ใจก็จะไม่ถูกดึงไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลก การฝึกวางก่อนนอนทุกคืน คือการฝึกปล่อยวางเล็กๆที่จะหล่อหลอมใจให้เข้มแข็งขึ้น วันหนึ่งเมื่อเจอเรื่องใหญ่ ใจเราจะพร้อมรับด้วยความสงบ ลองหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ลมหายใจที่ผ่านเข้ามา หายใจออกยาวๆ เหมือนปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปพร้อมลมหายใจ ทำซ้ำอย่างนี้สักสามครั้ง ใจเราจะค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงความว่างที่เต็มไปด้วยความสว่าง ในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะหลับไป ลองภาวนาในใจเบาๆว่า ขอให้ใจฉันสงบ ขอให้ใจฉันเป็นสุข ขอให้ใจฉันวางสิ่งทั้งหลายลงได้ ขอให้ใจฉันเบาเหมือนขนนก เมื่อเราฝึกพูดซ้ำๆทุกคืน คำเหล่านี้จะกลายเป็นเหมือนยารักษาใจ เป็นเหมือนบทสวดที่ค่อยๆขัดเกลาความคิดให้ใสขึ้น จนในที่สุด ความสงบจะไม่ใช่เพียงชั่วคืน แต่จะกลายเป็นเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราทุกวัน เพราะแท้จริงแล้ว ของขวัญที่ดีที่สุดก่อนนอน ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่ความสำเร็จภายนอก แต่คือใจที่สงบ ใจที่วางได้ ใจที่พร้อมพักผ่อนอย่างแท้จริง ในยามค่ำคืนเช่นนี้ เราไม่จำเป็นต้องพกพาความทุกข์ของวันนี้ไปสู่วันพรุ่งนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือสิ่งที่ผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยไปตามลม ไม่ว่าเราจะคว้าไว้แค่ไหน สุดท้ายก็ต้องปล่อย เพราะฉะนั้นก่อนนอนคืนนี้ ลองบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว วันนี้ฉันพอแล้ว วันนี้ฉันจะพักผ่อน เมื่อเรายอมให้ใจได้พัก ร่างกายก็จะได้ซ่อมแซม ความคิดที่สับสนก็จะค่อยๆคลายลง เหมือนผืนน้ำที่นิ่งสงบ จนกระทั่งสามารถสะท้อนแสงจันทร์ได้อย่างสว่างไสว พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ใจที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ การนอนด้วยใจที่สงบ จึงเป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง ที่ไม่ต้องใช้คำพูดซับซ้อน ไม่ต้องใช้พิธีรีตอง เพียงแค่มี สติรู้ลมหายใจ และยอมวางสิ่งที่หนักในใจ เท่านั้น เราก็ได้ชื่อว่ากำลังฝึกภาวนาอยู่แล้ว คืนนี้ให้ความมืดโอบกอดเราไว้ ให้ความเงียบกล่อมใจเราให้นิ่ง แล้วเราจะค้นพบว่าความสงบไม่เคยหายไปไหน มันอยู่กับเราที่นี่ อยู่ในใจเราตลอดมา ก่อนหลับตา ขอให้คุณได้ยิ้มเล็กๆให้กับตัวเอง ขอบคุณหัวใจที่ยังสู้ ขอบคุณลมหายใจที่ยังพาเราเดินต่อ แล้วปล่อยให้ความฝันดีนำทางคุณไปสู่เช้าวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสดชื่น และพลังใจที่สว่างกว่าเดิม เพราะแท้จริงแล้ว ใจที่สงบก่อนนอนคือของขวัญที่งดงามที่สุด ที่เรามอบให้ตัวเองได้ทุกคืนส่องแสงแวววาว เมื่อเรานอนลง ลมหายใจค่อยๆสั้นลงและนุ่มเบาลง ให้รู้สึกว่าทุกลมหายใจเข้าคือการเติมพลัง ทุกลมหายใจออกคือการปล่อยวาง ทุกความกังวลที่แบกไว้ทั้งวันค่อยๆหลุดร่วงไปทีละชั้น ลองนึกภาพว่าใจเราคือท้องฟ้า ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดวันก็เป็นเพียงก้อนเมฆ บางก้อนขาวสว่าง บางก้อนมืดครึ้ม แต่ไม่ว่ามันจะปรากฏอย่างไร สุดท้ายก็ลอยผ่านไป ฟ้าแท้จริงยังคงกว้างใหญ่และปลอดโปร่ง เหมือนใจเราที่แท้ก็ใสสะอาดอยู่เสมอ ในยามนี้ เราไม่จำเป็นต้องเอาใจไปก่อเรื่องราวใดๆ ไม่ต้องไปจับอนาคตที่ยังไม่มา ไม่ต้องหวนหาความหลังที่ผ่านไปแล้ว แค่ยอมให้ใจพักอยู่ตรงนี้ อยู่กับความเงียบสงัดของค่ำคืน ก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ให้ภาวนาสั้นๆว่า ขอให้ใจข้าพเจ้าสงบ ขอให้ใจข้าพเจ้าเบา ขอให้ใจข้าพเจ้าสว่าง ภาวนาซ้ำๆจนกระทั่งใจคลายทุกความกังวล การนอนหลับด้วยใจที่สงบ ก็เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขในจิต เมื่อตื่นขึ้นมาในวันใหม่ ใจนั้นจะอ่อนโยนขึ้น เบาขึ้น และพร้อมเผชิญชีวิตด้วยปัญญามากขึ้น นี่คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองได้ทุกคืน ไม่ต้องซื้อหาที่ไหน ไม่ต้องรอใครมามอบให้ เพราะอยู่ในใจเราเอง อยู่ตรงลมหายใจเข้าออกนี้เอง คืนนี้ขอให้คุณวางความเหนื่อยไว้กับหมอน ปล่อยความทุกข์ละลายไปกับความมืด แล้วเปิดพื้นที่ในใจให้กับความสงบ ความเบา และความสว่างที่แท้จริงทางช้างเผือกส่องแสงแวววาว ใจที่สงบไม่ได้หมายถึงการที่ไม่มีเรื่องใดๆเข้ามากระทบ แต่หมายถึงใจที่เรียนรู้จะไม่ไหวเอนตามสิ่งที่มากระทบ เหมือนผิวน้ำที่เคยถูกลมพัดกระเพื่อม แต่เมื่อสายลมสงบ น้ำก็กลับมาใสและนิ่ง เผยให้เห็นความจริงที่อยู่ลึกลงไปใต้ผืนน้ำนั้น ในแต่ละวัน เราอาจเหนื่อย อาจกังวล อาจถูกกระแสของโลกพัดพาไปจนใจสับสน แต่ยามค่ำคืนเช่นนี้ คือช่วงเวลาที่เราจะค่อยๆวางสิ่งเหล่านั้นลงทีละอย่าง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องบังคับ แค่ยอมให้ใจได้พัก ได้หายใจอย่างอิสระ ลองพิจารณา ร่างกายนี้ก็เป็นเพียงที่พักชั่วคราว ความคิดที่วงเวียนก็เป็นเพียงเมฆหมอก ไม่มีสิ่งใดจะอยู่กับเราตลอดไป แม้แต่ความทุกข์ที่กำลังเผชิญ มันก็เป็นเพียงแขกชั่วคราว มาแล้วก็ไป ไม่ใช่ของเรา ดังนั้น ก่อนนอนคืนนี้ แค่เพียงคุณบอกกับใจตนเองว่า พอแล้วสำหรับวันนี้ ฉันขอพัก ฉันยอมปล่อยทุกสิ่ง ฉันเลือกความสงบ การบอกเช่นนี้ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญ คือการยอมรับว่ามนุษย์เรามีขีดจำกัด และธรรมะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน รู้จักหยุด รู้จักวาง เพราะบางครั้งการวางก็หนักแน่นกว่าการแบก เมื่อใจสงบ ร่างกายก็จะได้พักเต็มที่ จิตที่วางแล้วจะนอนหลับลึก หลับเป็นสุข และตื่นขึ้นพร้อมกับพลังใหม่ในวันพรุ่งนี้ คืนนี้ขอให้คุณเข้าสู่นิทราที่อ่อนโยน ปล่อยให้เสียงธรรมะในใจกล่อมจิตให้เบาสบาย และตื่นมาพร้อมรอยยิ้มของใจที่เป็นอิสระส่องแสงแวววาว การนอนหลับที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นที่การปิดตา แต่เริ่มต้นที่การปิดความวุ่นวายในใจ เมื่อใจยังไม่สงบ ต่อให้ร่างกายหลับใจก็ยังตื่นอยู่ เต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านและความกังวล แต่เมื่อใจสงบ แม้จะเพียงวินาทีเดียวก่อนหลับ ก็เหมือนได้รับของขวัญล้ำค่าที่ไม่มีสิ่งใดเปรียบได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสงบเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะเมื่อใจสงบ เราจะเห็นความจริงว่า สิ่งที่กังวลทั้งหลายไม่ใช่ของเราถาวร ปัญหาใหญ่ก็เล็กลง ความทุกข์หนักก็เบาลง เหมือนปล่อยก้อนหินที่เคยแบกไว้มานาน ก่อนนอนคืนนี้ หากเราลอง วาง ความคิด ให้อภัยโลก ให้อภัยตัวเอง ลองภาวนาสั้นๆว่า ขอให้ใจนี้สงบ ขอให้ทุกสิ่งคลายลง ก็จะเหมือนเราได้ปิดประตูต่อความทุกข์ และเปิดประตูให้กับความสุขที่แท้จริง การให้ใจสงบก่อนนอน จึงเป็นของขวัญที่ไม่ต้องซื้อหา ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก เป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเองได้ทุกคืน และทุกครั้งที่ทำเช่นนี้ ใจก็จะเข้มแข็งขึ้น อ่อนโยนขึ้น พร้อมเผชิญกับวันใหม่ด้วยรอยยิ้มและความมั่นคง ดังนั้น หากวันนี้เหนื่อยล้า หากใจสับสน ขอเพียงคุณยอมให้ใจได้พัก แค่หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ปล่อยความทุกข์ล่องไปกับความมืด เหลือเพียงแสงธรรมที่สว่างอยู่ในใจ แล้วคุณจะค้นพบว่า ใจที่สงบก่อนนอนคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเอง และไม่มีใครพรากไปได้ พระจันทร์เสี้ยวส่องแสงแวววาว